หนุ่มคอลเซ็นเตอร์ตัวร้ายกับยัยขี้เซา ตอนที่ 11 ร้อยตรีขี้เซา รถซุปเปอร์คาร์แลมโบกินีแล่นเข้ามาจอดณยังที่จอดรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้คนในนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในชุดเครื่องแบบสีกากีซึ่งเป็นศัตรูกับอดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างผม แต่ละคนมองผมด้วยสายตาที่แปลกประหลาด บางคนมองด้วยท่าทีที่ตำหนิหรือไม่ก็พยายามจับผิดอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าหากผมทำอะไรที่ผิดกฎหมายในนี้แล้วจะได้มีวันออกไปเห็นโลกภายนอกหรือเปล่า
ว่าไงคะพี่แลนสล็อต
จู่ๆก็มีตำรวจสาวหน้าตาสวยมากๆที่แต่งหน้าหนาเตอะเพื่อกลบรอยสิวบนใบหน้าปรากฏตัวในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินนำผมไปยังที่ไหนสักแห่งบอกเลยว่าจุดหมายนั้นยังเป็นปริศนาแต่ผมรู้ว่าใครรออยู่ที่ปลายทาง เธอดูเหมือนจะชอบแลนสล็อตมากๆแค่น่าเสียดายที่เขาไม่เล่นด้วยขอทีเถอะน้องแป้งอย่าเพิ่งเจอกันระหว่างทำงานดีกว่าไหม เอาไว้คืนนี้เจอที่ห้องพี่เป็นไงเดี๋ยวจะนอนเฝ้าทั้งคืนเลยดีไหม เขาพูดออกมาก่อนจะยิ้มโปรยเสน่ห์ไปหนึ่ง EA ทำให้ตำรวจสาวถึงกับเข่าอ่อนระทวยไปเลยทีเดียว
ได้ค่ะ แล้วหนูจะรอนะคะ
จากนั้นเราก็ผ่านด่านนั้นมาหยุดที่ประตูบานหนึ่งมีเป้าหมายชื่อตัวหนังสือสีชมพูพาสเทลซึ่งไม่เข้ากับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้เลยสักนิดว่า ห้องร้อยตำรวจตรีการธิดากลมกลืน นี่คือห้องของยารินเหรอ ร้อยตรีครับ ผมพาวิรุณมาหาแล้วครับ ชายหนุ่มพูดเสียงดังกว่าปกติเพื่อให้คนด้านในได้ยิน เมื่อรอไปได้สักพักก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีคนตอบแลนสล็อตจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปในทันที ขออนุญาตเสียมารยาทนะครับ แม้ว่าผมจะยืนอยู่ด้านนอกก็ตามยังสามารถได้ยินเสียงกรนของใครบางคนในห้องดังออกมาอย่างชัดเจน พอผมหันไปมองรอบๆสังเกตได้ว่าตำรวจในเครื่องแบบทุกคนแทบจะหยุดชะงักในทันที บรรยากาศเริ่มชักจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ซึ่งมันค่อยๆอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด พอหันกลับมามองชายหนุ่มร่างสูงผู้กำลังจะเข้าในห้องของยารินน่าแปลกใจที่เขายืนนิ่งไม่ขยับตัวแม้แต่น้อยเกิดอะไรขึ้นโอ๊ย
ใครบางอาจมารบกวนการนอนของฉันเนี่ย
เสียงคำรามดังกึกก้องของหญิงสาวดังออกมาจากด้านในจนเกิดเป็นเสียงคลื่นอันทรงพลังตำรวจทั้งกรมถึงกับยืนแข็งเป็นหินกันเลยทีเดียว เอาอีกแล้ว แลนสล็อตหยิบจุกอุดหูขึ้นมาสวมอย่างใจเย็นก่อนจะเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญเพียงไม่กี่อึดใจเสียงก็เงียบลงเข้ามาได้แล้ววิรุณเสียงของชายหนุ่มเรียกซึ่งผมก็ยังคงกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าไปข้างในอยู่ดี สภาพของห้องทำงานของยารินนั้นถือว่าแตกต่างจากที่จินตนาการไว้มากเลยทีเดียว ในความคิดนั้นคือห้องนี้จะเป็นห้องที่ถูกตกแต่งอย่างเป็นทางการเพื่อให้เหมาะแก่การทำงานมีโต๊ะไม้สักอย่างดีพร้อมกับเก้าอี้หนังสีดำสุดหรูตั้งไว้กลางห้องรอบๆมีรูปภาพผลงานของเธอใส่กรอบแขวนไว้อย่างดีด้วยความภาคภูมิใจและหวังเบาๆว่าจะมีคดีของผมแขวนเอาไว้อีกด้วย หน้าโต๊ะทำงานอาจจะมีโต๊ะชุดรับแขกพร้อมกับโซฟาเดี่ยวและโซฟาคู่ตั้งอยู่บนพรมราคาแพงอย่างดีพอมองเข้าไปจะรู้สึกถึงออร่าความน่านับถือของลูกสาวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยที่มีแลนสล็อตชายหนุ่มสุด smart มาดเนี้ยบเป็นมือขวายืนอยู่เคียงข้างแต่สิ่งที่เห็นอยู่จริงๆแล้วนั้นช่างแตกต่างจากในความคิดราวฟ้ากับเหว ในความเป็นจริงก็คือโต๊ะทำงานสีดำตัวใหญ่ที่ดูยังไงก็ซื้อมาจากอีเกียในราคาที่ไม่แพงพร้อมเก้าอี้เกมเมอร์สีขาวชมพูตัวใหญ่มีไฟ RGB ติดอยู่รอบๆบนโต๊ะนั้นมีมอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์ตั้งวางเรียงติดกัน3จอใต้โต๊ะมีเคส CPU ชุดน้ำแสง RGB ส่องสว่างในความมืดอย่างเห็นได้ชัดผนังสีขาวติดโปสเตอร์การ์ตูนและเกมอยู่เต็มไปหมดจนผมต้องหันกลับไปมองด้านนอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองมาถูกที่ ให้ตายสิ ตำรวจก็อยู่กันทั้งกรมเลยนี่หว่า พอสังเกตดีๆก็เห็นว่ามีขยะทิ้งอยู่เกลื่อนพื้นและเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะเจอแมลงสาบตัวบักเอกเดินผ่านจนทำให้สะดุ้งสุดตัวข้างๆมีตู้เย็นขนาดใหญ่รุ่น2ประตูวางอยู่แถมยังมีถุงขยะสีดำที่เต็มไปด้วยของพร้อมทิ้งต่างๆมัดรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากส่วนด้านตรงข้ามตู้เย็นเป็นเตียงนอนของหญิงสาวโดยผ้าปูเตียงและผ้านวมเป็นสีขาว ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ปกติที่สุดในกรมแล้วนะญารินยังอยู่ในชุดเครื่องแบบสีกากีหลุดรุ่ยจนเห็นชุดชั้นในสีดำลูกไม้นั่งขัดสมาธิโดยไม่สนกระโปรงทรงเอเลยแม้แต่น้อยโดยที่แลนสล็อตกำลังทำหน้าที่เก็บขยะให้ไม่ว่าจะเป็นถุงขนมกระป๋องน้ำอัดลมเปล่าๆและข้าวกล่องเซเว่นลงถุงขยะใบสีดำอย่างรวดเร็ว ร้อยตรีครับ นี่ก็เช้ามากแล้วนะครับจริงๆก็ใกล้เที่ยงแล้วด้วย กรุณาตื่นด้วยเถอะครับ แลนสล็อตพูดขึ้นเขาวางถุงขยะพร้อมเช็ดมือด้วยทิชชู่เปียกผสมแอลกอฮอล์ก่อนจะค่อยๆบรรจงติดกระดุมเสื้อเครื่องแบบของเธอให้อย่างเบามือ
วิรุณมาแล้วเหรอ
ดูท่าเธอเพิ่งจะรู้ตัว ดีๆเดี๋ยวเรา เริ่มประชุมแผนการกันได้เลย หญิงสาวยกมือขึ้นทักทาย ร้อยตรี น้ำลายยืดหมดแล้วนะครับ ชายหนุ่มหยิบทิชชู่แห้งขึ้นมาซับน้ำลายที่ริมฝีปากอันเล็กบางของเธออย่างอ่อนโยน ให้ตายสิ ทำไมจู่ๆตัวเองถึงรู้สึกหึงหวงในตัวตำรวจสาวคนนี้ด้วยนะ ร้อยตรีครับ ไม่อย่างนั้นผมจะไม่รับฝากซื้อขนมที่เซเว่นมาให้แล้วนะครับ ชายหนุ่มพูดเป็นเชิงขู่ที่เลือดเย็นอย่างมาก
ก็ตามใจ ฉันมีแอป Delivery อยู่
น้ำเสียงของญารินไม่ต่างจากคนเมาเพิ่งตื่นนอนแต่เมื่อมองไปเห็นขวดโซจูและเบียร์ขวดใหญ่ตั้งอยู่ข้างเตียงก็พอจะสามารถเดาได้แล้วว่าหล่อนไม่ได้ขี้เซาเพียงอย่างเดียวแถมยังขี้เมาอีกด้วย ผมกระเซาะกระเซิงหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมช่วยหวีให้แลนสล็อตหยิบหวีขึ้นมาแต่ถูกหญิงสาวคว้าข้อมือไว้อย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าเธอจะตื่นเต็มตาแล้วในตาของเธอจับจ้องที่ชายหนุ่มราวกับจะกินเลือดกินเนื้อบอกแล้วใช่ไหมว่าตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปห้ามแม้แต่คิดจะแตะต้องนะญารินพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำฟังดูน่าสะพรึงกลัว จะขิดไหมเนี่ย